ลง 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 เร็วเร็ว ลงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม สวัสดีครับ มายังไหม ยังไหมยังพี่ ยังมาพี่เร็ว เพชรยังมาพี่ ลุกกันแนะนำ
สิบนิ้วน้อยๆสวยปุลุกพิดิษของมุขาบาทรณชัยขอกราบสวัสดีครับพี่น้องปองไปไอไส้เอพีที่กำลังรับชม คลิปวิดีโอนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับสิพามาเบิ่งควายที่ ว่ามันบ่เชื่องเพิ่งซื้อเขามาครับหลังจากผ่านไปสองอาทิตย์ มันสิเชื่องส่ำใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับคือตัวนี้เพิ่งซื้อเขามาครับในหอยเพิ่นว่าจับบ่ค่อยได้บายบ่ค่อยได้เนาะมาแรกๆก็ยังแห่เสียกอยู่ครับซูนบ่ได้บายบ่ได้ลูบบ่ได้เลย สองอาทิตย์ผ่านไปครับพี่น้องครับ ความเชื่องเริ่มมาแล้ว ขี่ได้ครับลูกสาวหลาผมก็ขี่ เดี๋ยวสิเอามาให้ขี่ให้เบิ่ง ครับควายตัวนี้ที่เพิ่งซื้อมาบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อยครับซื้อมา นำในหอย มาเบิ่งความเชื่องผ่านไปสองอาทิตย์ครับที่มันอยู่น้ำเฮา ขี่ได้ครับบายได้ลูบได้ครับพี่น้องครับ จากที่กล้วยแห่ๆ กดน้ำก็บ่ได้ย่างไกลก็บ่ได้ แต่มื้อนี้ครับสองอาทิตย์ผ่านไป เริ่มเชื่องแล้วครับ เริ่มฮู้แล้ว บ่แล่นบ่เต้น นี่คือความเปลี่ยนแปลงครับ มาเบิ่งอีกตัวหนึงครับคือกัน นี่เฮาบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อย เฮาซื้อมาคือกัน เป็นสิบ่ค่อยเชื่องปานใด แต่มื้อนี้ครับมาเบิ่ง ผ่านไป เป็นจั่งใด ขี่ได้ครับ ขี่ได้บายได้ เล่นได้ครับ หลังจากที่แหบ่เชื่องมาเบิ่งตัวที่สามครับ ว่าอยู่ในคอกเฮา ตัวที่สาม ลูกเบิ่มพันล้านครับตัวนี้ ลูกเบิ่มพันล้าน คือว่าเพชรผู้ไทยเนาะมาเบิ่งเฉียงบ่ ขี่ได้ครับ ลูกได้บายได้ กำลังฝึกใหม่ ลูกเบิ่มพันล้าน อายุปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งกับอีกเดือนหนึ่ง แล้วครับความเปลี่ยนแปลงเนาะ สำหรับควาย ที่ขาเลี้ยงฝากไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ลง นี่ครับลงก่อน ลงแล้วลง ลง ลง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพชรสวัสดีครับ เพชรสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ลุกอึ๊บ ไปขึ้นไป ลงลง
ลุก
ลงลงลง เร็วเร็วลงลง ลงลง ลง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  ลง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  ลง ลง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  ครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ย่างมาย่างเข้ามา ย่างมาลูก ย่างมาเร็วเร็วเร็ว ย่างมาย่างมา ย่างมาคานเข้ามา คานเข้ามาเร็ว คานมาคานมา คานเข้ามาพี่ คานมาคานเข้ามา อันนั้นมันลุกอันนั้น อันนี้ไม่คาน ลุกเอาไหม สวัสดีครับ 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 ครับผม ครับ ครับผม สวัสดีครับ ครับผม หันมา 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 หันมายังมา หันมาเร็ว หันนะพี่ หันมาเออหันมา หันนะพี่หันมา เฮ้ยลุกอันไหน ครับ ลงสวัสดีครับ ลงสวัสดีครับ ลง สวัสดีครับ ลงสวัสดีครับน่าเก่งเลยสวัสดีครับอืมสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ลุกอืม